ปังปอนชวนเพื่อนดูแลสุขภาพ
หัวเราะบ่อยๆดีอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าหนังสือเล่มนี้ตลกมากๆเลยครับเพื่อนๆ ที่เห็นปอนหัวเราะเยอะๆแบบนี้ ปอนไม่ได้เส้นตื้นนะครับ แต่การหัวเราะก็มีประโยชน์นะ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่า หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสกันใช่ไหมล่ะ การหัวเราะนอกจากจะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยนะ มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่า เพียงหัวเราะง่ายกว่าการไปหาหมอ หรือมีประสิทธิภาพดีกว่ายาเสียอีก จะบอกว่าเสียงหัวเราะเป็นยาวิเศษเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้การหัวเราะยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายในด้านต่างๆอีกด้วย เช่น กระตุ้นหัวใจและหลอดเลือด ช่วยเผาผลาญพลังงาน และช่วยลดอาการซึมเศร้า เวลาที่เราหัวเราะนั้น ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟินออกมา ซึ่งฮอร์โมนนี้ทำให้เราอารมณ์ดี และสมองก็จะถูกกระตุ้นให้มองโลกในแง่ดี ความเครียดลดลง โรคซึมเศร้าหายไป แถมความจำยังดีขึ้นด้วยครับ แล้วคนที่หัวเราะยากล่ะ จะทำยังไงดี การหัวเราะฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน ทุกคนสามารถฝึกหัวเราะเพื่อให้ร่างกายรับประโยชน์ในด้านต่างๆได้ โดยอาจเริ่มจากการหากิจกรรมที่ชวนให้ขบขัน ไม่ว่าจะอ่านหนังสือการ์ตูน หรือดูภาพยนตร์ตลก สังสรรค์กับสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เพื่อแบ่งปันเรื่องสนุกที่สร้างเสียงหัวเราะให้แก่กัน ลองนึกถึงเรื่องราวขำขัน หรือเรื่องตลกที่ช่วยให้หัวเราะได้ครับ ทีนี้เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมปอนถึงหัวเราะบ่อยๆ เพราะว่าการหัวเราะนอกจากทำให้สุขภาพจิตของเราและคนรอบข้างดี ยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วย เพียงหัวเราะวันละนิด ชีวิตก็จะมีสุข มาสนุกและหัวเราะไปกับปอนกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆของปังปอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย